สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 2 จะมานำเสนอเรื่องความรู้พื้นฐานทางสถิติ สมาชิกมีดังนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพนวดีชาลียุทธ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Raweewan Aphiwat
สวัสดีครับ นายสารนัทคงเสมียนครับ
สวัสดีครับ ผมนายเกียรติสุพลสงครามครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกศรีสมพันธ์ ต่อไปจะเป็นการนำเสนอความรู้พื้นฐานทางสถิติค่ะ ความหมายของสถิตินะคะ คือข้อมูลหรือสารสนเทศที่เป็นประโยชน์ต่อการบริหารประเทศในด้านต่างๆ อย่างเช่น การทำสำมะโนครัว เพื่อทราบพลเมืองในประเทศทั้งหมดค่ะ ประเภทของสถิตินะคะ จะแบ่งเป็นสองลักษณะ คือ 1. สถิติพรรณนา คือการรวบรวมข้อมูลทั้งหมดให้อยู่ในรูปแบบตารางข้อมูลสรุป และการนำเสนอให้ผู้อื่นเข้าใจ แต่ข้อมูลที่เราสามารถสรุปมาได้นะคะ จะไม่สามารถคาดคะเนนอกเหนืออื่นได้ค่ะ สถิติอนุมาน คือการใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นในการอนุมานลักษณะของข้อมูลทั้งหมดค่ะ อย่างเช่น การศึกษาโรคขาดสารอาหารในเด็กก่อนวัยเรียนในภาคอีสาน ส่วนใหญ่จะสุ่มจากเด็กก่อนวัยเรียนมาบางส่วน เพื่อประเมินหาอัตราการขาดสารอาหารค่ะ ประชากรหมายถึงทุกๆหน่วยของสิ่งที่เราสนใจศึกษา อย่างเช่น สนใจรายได้ข้าราชการในจังหวัดสุรินทร์ ประชากรคือข้าราชการทุกคนในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ตัวอย่างหมายถึงบางหน่วยของประชากรที่เราสนใจค่ะ อย่างเช่น สนใจรายได้เฉลี่ยของข้าราชการที่ทำงานในจังหวัดสุรินทร์ ตัวอย่างคือประชากรข้าราชการบางส่วนของที่ทำงานอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ค่าพารามิเตอร์หมายถึงค่าคงที่ที่แสดงลักษณะของประชากร หรือค่าที่คำนวณได้จากประชากร กระบวนการทางสถิติ 1. การเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งข้อมูล เก็บได้สองประเภทก็คือ ข้อมูลทางปฐมภูมิและข้อมูลทุติยภูมิ การนำเสนอคือการเก็บรวบรวมข้อมูลนำเสนอเป็นรูปแบบตารางหรือกราฟ 3. การวิเคราะห์ข้อมูล คือการนำข้อมูลมาประมวลผล อาจต้องใช้สูตรทางสถิติค่ะ 4. การแปลความหมาย คือการนำข้อ การแปลความหมาย คือการนำข้อมูลทั้งหมดมาอธิบายให้ผู้อื่นเข้าใจค่ะ ประเภทของข้อมูล ข้อมูล หมายถึงข้อเท็จจริงที่เก็บรวบรวมได้ แบ่งได้ตามลักษณะข้อมูลสองประเภท 1. ข้อมูลเชิงปริมาณ อย่างเช่น รายได้ อายุ ความสูง 2. ข้อมูลเชิงคุณภาพ เป็นข้อมูลที่ไม่สามารถระบุได้ว่ามีค่ามากหรือน้อย อย่างเช่น เพศ ระดับการศึกษา ประเภทของข้อมูลแบ่งตามแหล่งที่มาได้สองประเภท คือ 1. ข้อมูลปฐมภูมิ เป็นข้อมูลที่เก็บรวบรวมเอง 2. ข้อมูลทุติยภูมิ เป็นข้อมูลที่มีผู้อื่นเก็บรวบรวมมาแล้วและนำมาใช้ การวัดแนวโน้มเข้าสู่ศูนย์กลาง 1. ค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยจะหาได้จากผลรวมของข้อมูลทั้งหมด หารด้วยจำนวนข้อมูล 2. ค่ามาตรฐาน จะหาได้จากสูตรจำนวนข้อมูลบวก1หารด้วย2ค่าฐานนิยมคือ ค่าฐานนิยมคือค่าที่ซ้ำกันมากที่สุด
การวัดแนวโน้มเข้าศูนย์กลางนะคะ ข้อที่ 4 ค่าเปอร์เซ็นต์ไทล์ค่ากำหนดให้ x 1 x 2 x 3จนถึง xn นะคะ เป็นข้อมูลในกลุ่มตัวอย่าง n จำนวน ก็จะเป็นคือค่าจำนวนของตัวแปร x เป็นการแบ่งข้อมูลโดยการกระจายเป็นส่วน โดยมีค่าเท่ากันนะคะ ค่ะ การหาเปอร์เซ็นต์ไทล์นะคะ คือจำนวนที่ต้องการหาคูณด้วยจำนวนข้อมูลทั้งหมดบวกด้วย1แล้วก็หารด้วย100ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ การหาเปอร์เซ็นต์ไทล์จากข้อมูลจริงนะคะ อันนี้คือการหา a ไซค่ะ คือตำแหน่งข้อมูลที่ต้องการหาคูณด้วย n บวก1หารด้วย10ค่ะ อันนี้คือค่าควอไทล์นะคะ คือตำแหน่งที่ต้องการหาคูณด้วย n บวก1หารด้วย4ค่ะ ค่าพิสัยนะคะ คือค่าสูงสุดลบด้วยค่าต่ำสุด ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์คือค่าที่แสดงให้เห็นว่าจำนวนข้อมูล 50% อยู่ตรงกลางของข้อมูลที่ต่างกันอย่างไร เราสามารถหาค่าเบี่ยงเบนควอไทล์ได้สองแบบคือการหาค่าเบี่ยงเบนควอไทล์จากข้อมูลดิบแล้วก็การหาค่าเบี่ยงเบนควอไทล์จากกลุ่มที่อยู่ในตารางแจกแจงความถี่โดยมีวิธีดังนี้ค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนควอไทล์นะคะ โดยที่จำนวนที่หาด้วย n บวก1หารด้วย4เหมือนกัน ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ เป็นส่วนเบี่ยงเบนที่ค่าที่สองของผลรวมแตกต่างกับข้อมูลดิบกับค่าเฉลี่ยยกกำลังสอง ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคำนวณได้สองแบบคือการคำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจากข้อมูลดิบที่อยู่ในรูปแบบของการแจกแจงความถี่และการคำนวณส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานจากข้อมูลจากกลุ่มที่อยู่ในตารางแจกแจงความถี่ดังนี้ค่ะ นี่นะคะคือ วิธีหาส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะคือ ซิกมา วงเล็บ x ลบมิวยกกำลังสองส่วน n นะคะนี่คือข้อมูลที่หาได้จากประชากร ส่วนอันข้างล่างก็จะเป็นจากกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็น s เท่ากับซิกมา x ลบ x bar กำลังสอง ส่วนด้วย n ลบหนึ่งค่ะ ค่ะซิกมาหรือ x คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน x คือข้อมูลแต่ละจำนวน mu หรือ x bar นะคะ คือข้อมูลแต่ละ ข้อมูลเฉลี่ยของชุดนั้น n คือจำนวนข้อมูลประชากรทั้งหมด n เล็กนะคะ คือข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างค่ะ ค่ะ ความแปรปรวนนะคะ ความแปรปรวนคือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของ กำลังสองที่ทำให้ความแปรปรวนข้อมูลเป็นยกกำลังสองด้วยเช่นกัน ถ้าข้อมูลมีหน่วยเป็นบาท ความแปรปรวนก็มีหน่วยเป็นบาทเหมือนกัน ค่ะ อันนี้คือสูตรการหาค่าความแปรปรวนโดยไม่แจกแจงความถี่นะคะ คือซิกมากำลังสอง ซิกมา n ตั้งแต่ i ถึง n ตั้งแต่ i 1ถึง n วงเล็บ xi ลบ mu กำลังสองส่วน n นะคะนี่คือความแปรปรวนของประชากร ส่วนความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างก็เป็น x กำลังสอง เท่ากับซิกมา i ตั้งแต่1ถึง n วงเล็บ xi ถึง x bar ลบ x bar กำลังสองส่วน n ลบหนึ่งนี่คือความแปรปรวนตัวอย่างค่ะ อันนี้คือการหาค่าความแปรปรวนจากการแจกแจงความถี่ค่ะ
ครับสำหรับต่อไปนะครับ เป็นการนำเสนอข้อมูลนะครับ อันแรกเป็นการนำเสนอข้อมูลแบบตาราง การนำเสนอข้อมูลแบบตารางที่มีหลาย ๆ รายการหรือซ้ำกันมาแสดงไว้ในตารางนะครับ แนวตั้งคอลัมน์นะครับ แกน y แนวนอน row แกน x นะครับ เพื่อให้ข้อมูลแตกต่าง เข้ารูปเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับตามลำดับ ตัวอย่างแรกนะครับจำนวนผู้สูงอายุจำแนกตามกลุ่มอายุและเพศ เราได้ตารางนะครับ กลุ่มแรกตารางแรก เราให้เป็นกลุ่มอายุ ช่องที่2จำนวนผู้สูงอายุแบ่งเป็น รวมจำนวนรวม เพศชายเพศหญิง ส่วนช่องนี้คือยอดรวมนะครับ ช่องนี้เขตเทศบาลนะครับ ช่องนี้เขตนอกเขตเทศบาลนะครับ ที่มาที่เราได้ จาก การสำรวจผู้สูงอายุพ.ศ. 2550 สำนักงานสถิติแห่งชาติครับ ต่อไปนะครับ การนำเสนอด้วยกราฟ เป็นวิธีการนำเสนอข้อมูลเชิงปริมาณต่อเนื่อง โดยใช้เส้นที่เกิดจากการลากเส้นเชื่อมต่อกันระหว่างจุดต่อจุดนะครับ ตามลำดับซึ่งจุดเหล่านี้จากการลงจุดระหว่างค่า x และค่า y กราฟใช้รูปแบบ โน้มแนวโน้มลักษณะที่ผิดปกติ ความแตกต่างข้อมูลซึ่งมองเห็นได้ไม่ชัดเจนในตารางนะครับ หลักทั่วไปในการสร้างกราฟครับ กราฟแรก กราฟเส้นเชิงเดี่ยว คือกราฟที่เปรียบข้อมูลเพียงลักษณะเดียวนะครับ ตัวอย่าง แกน y นะครับ เราให้เป็นจำนวน อุณหภูมิแกน x คือวันที่ นี่คือตารางกราฟ เปรียบเทียบ จากหอดูดาวเกิดแก้วนะครับ 4 วัน อุณหภูมิก็เปลี่ยนไปครับตามนี้ ที่มา LESA นะครับ ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์โลกและดาราศาสตร์ครับ กราฟต่อไปนะครับ กราฟเส้นเชิงซ้อน คือกราฟเปรียบเทียบข้อมูล 2 ลักษณะขึ้นไปครับ กราฟนี้คือกราฟแสดงราคาเฉลี่ยของน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปปี 2538 ถึง 2546 นะครับ แกน y เราให้เป็นจำนวนเงินล้านดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล แกน x คือปีนะครับ ส่วน จุดที่แยกออกมานี้จุดสีน้ำเงิน เราให้เป็นน้ำมันดิบ สีเหลืองเราให้เป็นน้ำมันสำเร็จรูปนะครับ ที่มานะครับสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานครับผม กราฟต่อไป กราฟเส้นเชิงประกอบนะครับ คือกราฟที่แสดงรายละเอียดหรือส่วนย่อย ของข้อมูลในชุดเดียวกันช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะครับ กราฟเส้นตัวแรก กราฟเส้นมูลค่าผลิตภัณฑ์จังหวัดณราคาคงที่ระหว่างปีพ.ศ. 2546 ถึงปีพ.ศ. 2553 ในภาคเกษตรนะครับ หน่วยเป็นล้านบาท นี่ครับแกน x เป็นปีนะครับ แกน y เป็นราคา จุดสีน้ำเงินนะครับ เราให้เป็นจังหวัดชลบุรีสีแดง ครับกราฟต่อไปนะครับ คือกราฟเส้นเชิงประกอบนะครับ คือกราฟที่แสดงรายละเอียดถึงส่วนย่อยของข้อมูลในชุดเดียวกัน แต่ในช่วงเวลาที่แตกต่างกันนะครับ ตัวอย่างแรกกราฟเส้นแสดงมูลค่าผลิตภัณฑ์ <coughs> จังหวัดณราคาคงที่ระหว่างปี 2546 ถึงพ.ศ. 2553 นะครับ ในภาคเกษตรเราให้หน่วยเป็นล้านบาทนะครับ อันนี้เป็นราคานะครับ ตัวนี้เป็นปีที่แตกต่างกัน สีน้ำเงินนะครับ เป็นจังหวัดชลบุรี สีแดงจังหวัดระยอง สีม่วงจังหวัดจันทบุรีนะครับ <coughs> ส่วนสีเขียวเป็นจังหวัดตราดครับ ครับมาถึงกราฟเชิงเส้นแบบสุดท้ายนะครับ <coughs> คือกราฟดุล balance graph คือกราฟเส้นที่แสดงความแตกต่างระหว่างข้อมูลที่เราสนใจสองลักษณะ ที่มีความเกี่ยวข้องกัน เช่น รายรับรายจ่าย ข้อมูลนำเข้าส่งออกนะครับ <coughs> ตัวอย่างนี้คือตัวอย่าง แนวโน้มตลาดภาพยนตร์จีนกับสหรัฐอเมริกากับแคนาดานะครับ <coughs> สีแดงนะครับ ให้เป็นรายได้หนังที่ฉายในจีนนะครับเห็นได้ว่ากราฟจะพุ่งขึ้น สีน้ำเงินนะครับ รายได้หนังที่ฉายในสหรัฐและแคนาดานะครับ จะตกลงนะครับ มันจะ balance ไปพร้อมๆกันนะครับครับ ที่มานะครับ MPAA N Group นะครับผม ขอบคุณครับ
ภาพต้นและใบ ใช้เพื่อจัดข้อมูลเป็นกลุ่มๆ และข้อมูลทุกตัวจะจัดอยู่ในแผนภาพ ไม่นับว่าเป็นความถี่ในอัตภาพชั้นเดียวกันเหมือนกับฮิสโตแกรม ตัวอย่างเช่น ข้อมูลจำนวนผู้ยืมหนังสือโรงเรียนสงวนหญิง ได้มาจำนวน 10 ข้อมูล ใน 10 ข้อมูลมี 4 หน่วย เราจะแบ่งว่าต้น 2 หน่วย และใบ 2 หน่วย ตัวอย่างเช่น 1,541 ต้นคือ 15 ใบคือ 14 ที่มาห้องสมุดโรงเรียนสงวนหญิง จังหวัดสุพรรณบุรี แผนภาพต้นและใบ ฮิสโตแกรม เป็นกราฟแสดงเฉพาะข้อมูลเชิงปริมาณ ชนิดต่อเนื่อง ที่มีการแสดงความถี่ มีอัตภาพชั้น มีลักษณะเป็นแท่งติดต่อกัน พื้นที่ของแต่ละคอลัมน์เป็นสัดส่วน โดยตรงกับความถี่ค่าอัตภาพชั้นนั้นๆ ตัวอย่างเช่น กราฟแสดงความถี่ส่วนสูง แกน y จะแสดงความถี่ และแกน x จะแสดงส่วนสูง ในกราฟจะเห็นได้ว่าความถี่ที่มีค่าสูงที่สุดคือ 164.5 เซนติเมตร ที่มาแผนภาพฮิสโตแกรมคลังความรู้ ความเป็นเลิศ การเสนอด้วยแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยว เป็นแผนภูมิแท่งแสดงข้อมูลที่มีตัวแปรลักษณะเดียว แต่ละเซลล์มีแท่งเดียวเปรียบเทียบกัน ตัวอย่างเช่นจำนวนนักเรียนโรงเรียนแห่งหนึ่ง แกน y แสดงถึงจำนวนนักเรียน และแกน x แสดงถึงจำนวนชั้น กำหนดสี่เหลี่ยมแทนจำนวนนักเรียน 10 คน จะเห็นได้ว่าจำนวนนักเรียนชั้นป .1 มีค่า 70 คน และจำนวนนักเรียนชั้นป .6 มีค่า 30 คน ที่มาการอ่านแผนภาพ www.myfirstbrand.com การนำเสนอด้วยแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งซับซ้อน เป็นแผนภูมิแท่ง ที่หนึ่งนะ ขอโทษ เอาใหม่ การนำเสนอด้วยแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งทับซ้อน เป็นแผนภูมิแท่งที่หนึ่งที่ในหนึ่งเซลล์มีมากกว่า
เอาใหม่ เอาใหม่เลย
การนำเสนอด้วยแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งทับซ้อน เป็นแผนภูมิแท่งที่ในหนึ่งเซลล์มีมากกว่าหนึ่งแท่งซ้อนติดกัน และมีการเว้นว่างระหว่างเซลล์ แต่ละแท่งมีการแรเงาหรือระบายสี และมีคำอธิบายความหมาย ตัวอย่างเช่น แผนภูมิการแสดงจำนวนผู้ป่วยโรคโปลิโอจำนวนตามภาค แกน y แสดงหน่วยคนหน่วยผู้ป่วย และแกน x แสดงพศ ภาคกลางแสดง เส้นตรงแนวเส้นตรง ภาคเหนือแสดงจุด และภาคตะวันออกเฉียงเหนือแสดงตาราง ภาคใต้แสดงเส้นตรงแนวนอน จะเห็นได้ว่า พศ 2516 ผู้ป่วยภาคกลางจะมียอดสูงสุดคือ 496 คน และผู้ป่วยที่น้อยที่สุดคือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือ 47 ราย ที่มากองระบบคลังวิทยา สำนักงานปลัดกระทรวง สาธารณสุข การนำเสนอด้วยแผนภูมิแท่ง แผนภูมิแท่งเชิงประกอบ แผนภูมิแท่งที่ในหนึ่งแท่งมีมากกว่าหนึ่งลักษณะ ประกอบด้วยกันบนแท่งเดียวกัน มีการแรเงาหรือระบายสีในแต่ละแท่ง การนำเสนอด้วยแผนภูมิแท่งเชิงประกอบ ตัวอย่างเช่น แผนภูมิแสดงจำนวนผู้ป่วยโรคโปลิโอในแต่ละภาคของประเทศไทย จำแนกตามเพศ พศ 2519 เพศชายจะใช้ลักษณะเป็นเส้นตรงและเพศหญิงจะใช้เป็นจุด แกน y แสดงจำนวนผู้ป่วยและแกน x แสดงจำนวนภาค จะเห็นได้ว่าภาคกลางมีจำนวนผู้ป่วยชาย 285 และจำนวนผู้ป่วยหญิง 199 ที่มากองระบบวิทยา สำนักงานปลัดกระทรวง สาธารณสุข
โอเค
ครับต่อไปเป็นการนำเสนอ ด้วยแผนภูมิวงกลมนะครับ แผนภูมิวงกลมเป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยวงกลม โดยใช้เสี้ยวต่างๆของพื้นที่วงกลม ไม่ต้องชี้ไม่ต้องชี้มือ
เออ
ตรงนี้นะ
โอเค นั่นแหละ
ครับ ต่อไปคือการนำเสนอแผน ทุย
เอาไปเอาไปเอาไปเข้าใจเข้าใจ เอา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 สามสี่ action
ครับ ต่อไปเป็นการนำเสนอด้วยแผนภูมิวงกลมนะครับ แผนภูมิวงกลมเป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยวงกลม โดยใช้เสี้ยวต่างๆของพื้นที่วงกลมนะครับ เพื่อเปรียบเทียบร้อยละข้อมูลเพื่อการแจกแจงตัวแปรลักษณะเดียวกันในการสร้างพายชาร์ตนะครับ ครับนี่คือตัวอย่างของแผนภูมิวงกลมนะครับ เป็นตัวอย่างการโฆษณาแยกตามประเภทสื่อนะครับ สีม่วงตรงนี้จะคือทีวีนะครับ ตรงนี้จะเป็น เรดิโอตรงนี้ press ตรงนี้ magazine นี่ outdoor และก็ cinema นะครับ โดยมีเปอร์เซ็นต์ตามรูปนี้นะครับ ที่มาจากงานวิจัยของมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคนะครับ ครับ ต่อไปก็จะเป็นการนำเสนอด้วยแผนภูมิรูปภาพนะครับ แผนภูมิรูปภาพเป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยจำนวนรูปภาพ หรือสัญลักษณ์ที่เหมือนกันมีขนาดเท่ากันนะครับ และมี legend หรือ key ที่อธิบายภาพหนึ่งแทนจำนวนเท่าใดครับ นี่เป็นตัวอย่างแสดงปริมาณยอดขายแครอทภายใน1สัปดาห์นะครับสัญลักษณ์จะแครอทหนึ่งลูกจะแสดงว่า 5 กิโลกรัมนะครับ จะเป็นวันอาทิตย์ก็จะขายได้ 30 กิโลกรัมนะครับแบบนี้ที่มาก็จากเว็บไซต์ thaigoodview.com นะครับ ครับ ต่อไปก็แผนภูมิทางภูมิศาสตร์ เริ่มที่อันแรกก็จะเป็นแผนที่แบบจุดนะครับ ใช้จุดหรือสัญลักษณ์อื่นๆลงบนแผนที่เพื่อบอกตำแหน่งครับ ครับ นี่คือตัวอย่างครับ นี่จะประมาณนี้ครับ จุดนี้ก็แสดงว่านี่คือที่ไหนที่ไหนอะไรยังไงครับ ที่มา นี่ครับ WHO ครับ ก็จะเป็นแผนภูมิแท่งบวกลบนะครับ แผนภูมิแท่งบวกลบ เป็นการแสดงการเปรียบเทียบค่าที่เป็นไปได้ทั้งค่าบวกและค่าลบ เช่น การแสดงกำไรขาดทุนนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างการแสดง กำไรขาดทุนของบริษัทแห่งหนึ่ง ตั้งแต่ปีพศ 2531 ถึง 2536 นะครับ แกน y จะเป็นกำไรนะครับกำไรขาดทุนที่มีหน่วยเป็นล้านบาทนะครับ ส่วนแกน x แสดงเป็นพศนะครับ ที่มาข้อมูลพจนานุกรมศัพท์วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ สสวท อังกฤษไทยนะครับ ครับต่อไปก็จะเป็นแผนที่สถิติ แผนที่สถิติจะเป็นการนำเสนอข้อมูลโดยอาศัยหลักภูมิศาสตร์นะครับ เพื่อเปรียบเทียบข้อมูลที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ ให้เห็นอย่างชัดเจนและรวดเร็วนะครับ ครับ นี่เป็นตัวอย่างนะครับ แสดง เนื้อที่เพาะปลูกมะม่วงครับ ว่า มีปริมาณมากน้อยแค่ไหนนะครับ โดยจะ สีขาวจะคือแสดงว่าไม่มีเนื้อที่เพาะปลูกนะครับ สีเข้มขึ้นมาก็จะเป็นน้อยกว่า 10,000 ไร่นะครับ ก็จะต่อมาก็จะเป็น 11,000 ถึง 20,000 ไร่ ต่อไปก็เป็น 20,000 ถึง 30,000 เรื่อยๆ มาจนถึงมากกว่า 40,000 ไร่นะครับ ที่มาจาก
ทางภูมิศาสตร์
งานภูมิศาสตร์นะครับ นี่คือเอกสารอ้างอิงนะครับว่า เอามาจากเว็บไหนเว็บไหนอะไรยังไงนะครับ ครับ โดยเนื้อหาก็จะหมดเพียงแค่นี้นะครับ
ทางพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับ